เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดาพุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์ กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านดอกเตอร์อำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
โรงเรียนวัดด่านช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จัดการศึกษาทั้งระดับปฐมวัยและประถมศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสามสิบสาม คน ครูและบุคลากรจำนวน หกสิบแปด คน บริหารงานโดย ดอกเตอร์วชิราแสนโกสิก ภายใต้วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาได้มาตรฐานสู่สากล มุ่งเน้นคุณธรรมตามแนววิถีพุทธ นำความรู้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รายงานนวัตกรรม โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนในการเดินแถวเข้าโรงเรียน เข้าแถวเคารพธงชาติ การเดินเข้าชั้นเรียน เดินแถวเปลี่ยนคาบเรียน เดินขึ้นลงบันได และการเดินแถวกลับบ้าน พบว่านักเรียนยังเดินแถวไม่เป็นระเบียบ โรงเรียนจึงได้จัดทำข้อตกลง และแจ้งแนวทางการปฏิบัติร่วมกัน ทั้งในระดับห้องเรียน และในระดับโรงเรียนแล้ว ยังมีนักเรียนบางคนบางกลุ่มไม่ปฏิบัติตาม จากสภาพปัญหาดังกล่าว โรงเรียนวัดด่านช้าง จึงได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาขึ้น เพื่อปรับแก้พฤติกรรมการเดินของนักเรียนอย่างมีวินัย ให้นักเรียนมีความตระหนักถึงความสำคัญของวินัยในการเดิน และปรับลดพฤติกรรมบ่งชี้ที่ไม่พึงประสงค์ให้หมดไป นวัตกรรมทางการศึกษา โครงการเดินตรงคงวินัย สอดคล้องกับตัวชี้วัดด้านกระบวนการ ข้อที่ ห้า จัดกิจกรรมบริหารจิตเจริญปัญญา ทั้งในการเรียนการสอน และในกิจกรรมการดำรงชีวิตประจำวัน ข้อที่ สิบ บรรยากาศปฏิสัมพันธ์ที่ส่งเสริม การสอนให้รู้ ทำให้ดู อยู่ให้เห็น ส่งเสริมความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร อ่อนน้อมถ่อมตน เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน ข้อที่ สิบสอง บรรยากาศปฏิสัมพันธ์ที่ส่งเสริม การสอนให้รู้ ทำให้ดู อยู่ให้เห็น ส่งเสริมบุคลากรและนักเรียนให้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนานักเรียนให้เข้าแถวในการทำกิจกรรมต่างๆอย่างมีวินัย สอง เพื่อส่งเสริมยกย่องนักเรียนที่สามารถร่วมรับผิดชอบและมีวินัยในการเดินแถวระดับห้องเรียน สาม เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการมีวินัยและการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่น โมเดลนวัตกรรม โครงการเดินตรงคงวินัย ได้ยึดหลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน และหลักธรรมในการปฏิบัติได้แก่ หลักอิทธิบาทสี่ ภาวนาสี่ และหลักไตรสิกขา เป็นนวัตกรรมโดยมีขั้นตอนและกระบวนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ ผู้บริหาร ครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกันสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน และวิเคราะห์จากการเก็บข้อมูลของครูประจำชั้น สอง เลือกเป้าหมาย ผู้บริหาร ครู นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกันกำหนดเป้าหมาย พัฒนาการเดินแถวของนักเรียน ตามข้อตกลงร่วมกันได้แก่ หนึ่ง การเดินแถวเข้าโรงเรียนและกลับบ้าน สอง การเข้าแถวเคารพธงชาติ สาม การเดินเข้าชั้นเรียนและเปลี่ยนคาบ ขึ้นลงบันได สี่ การต่อแถวรับบริการ สาม กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้ ผู้บริหาร ครู นักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกันกำหนดข้อตกลง เพื่อเป็นพฤติกรรมบ่งชี้ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้านวินัยในการเดิน ที่ทุกคนทุกฝ่ายนำไปปฏิบัติร่วมกัน ดังนี้ พฤติกรรมเป้าหมาย การเดินแถวเข้าโรงเรียนและกลับบ้าน พฤติกรรมบ่งชี้ เดินอย่างเป็นระเบียบตั้งแต่ประตูจนถึงตัวอาคาร ไม่เล่นขณะเดินแถว พฤติกรรมเป้าหมาย การเข้าแถวเคารพธงชาติ พฤติกรรมบ่งชี้ เข้าแถวต่อเพื่อนอย่างมีระเบียบ มือแนบลำตัว ขณะเคารพธงชาติ ไม่เล่นหรือพูดคุย พฤติกรรมเป้าหมาย การเดินเข้าชั้นเรียนและเปลี่ยนคาบ ขึ้นลงบันได พฤติกรรมบ่งชี้ เดินชิดขวา เดินอย่างมีสติเรียงหนึ่ง ไม่แตกแถว ขึ้นลงตามลูกศร และไม่เล่นขณะเดินแถว พฤติกรรมเป้าหมาย การต่อแถวรับบริการ พฤติกรรมบ่งชี้ เข้าแถวในการรับอาหาร หรือการส่งงานครูทุกครั้ง ไม่แซงคิว และไม่เล่นขณะอยู่ในแถว สี่ พัฒนาครูและนักเรียนแกนนำ จากพฤติกรรมบ่งชี้ที่กำหนด โรงเรียนได้อบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาครูทุกคนและนักเรียนแกนนำ เพื่อให้เป็นแบบอย่างในการดำเนินการ ร่วมรณรงค์และขับเคลื่อนพฤติกรรมตามโครงการ ห้า ปฏิบัติร่วมกัน ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ร่วมกันปฏิบัติตนในการเข้าแถว ตามพฤติกรรมบ่งชี้ที่ได้ระบุไว้ร่วมกัน โดยปฏิบัติทุกคน ทุกวัน ทุกเวลา หก สะท้อนผล ผู้บริหาร ครู นักเรียนแกนนำ และคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกันสังเกตพฤติกรรมการเดินแถวของนักเรียน และร่วมกันสะท้อนเพื่อแก้ไขพฤติกรรมของนักเรียน สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อการเน้นย้ำ และการพัฒนาการดำเนินการให้มีความต่อเนื่อง และนำข้อมูลในขั้นต้น มาพิจารณาเพื่อกำหนดแนวทางในการปรับปรุงหรือพัฒนางานที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ให้ดีขึ้น และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เจ็ด ชื่นชมยินดี โรงเรียนร่วมกันชมเชยห้องเรียนที่ปฏิบัติตนในการเข้าแถวอย่างมีระเบียบ และประชาสัมพันธ์ผู้เกี่ยวข้องให้ทราบ และเผยแพร่ข่าวสารลงในแผ่นข่าวประชาสัมพันธ์ กลุ่มรายผู้ปกครองของห้องเรียน และเผยแพร่ในกลุ่มเครือข่ายสหวิทยาเขต โรงเรียนบ้านพุน้ำร้อน และโรงเรียนมัธยมใกล้เคียง คือ โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสาม การขับเคลื่อนโครงการเดินตรงคงวินัย โรงเรียนวัดด่านช้าง ได้ยึดบวร และหลักธรรมในการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง อิทธิบาทสี่ เป็นคุณธรรมเริ่มต้นของการดำเนินการศึกษาสภาพปัญหา เลือกเป้าหมาย กำหนดคุณธรรมเป้าหมาย และการวางแผน สอง ไตรสิกขา เป็นคุณธรรมในขั้นดำเนินกิจกรรม ส่งเสริมคุณธรรมให้มีพฤติกรรมบ่งชี้ และมีคุณลักษณะตามพฤติกรรมเป้าหมาย โครงการเดินตรงคงวินัย ได้มีการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ไตรสิกขาห้าคง ได้แก่ คงรู้ ครูผู้สอนบูรณาการพุทธธรรมไตรสิกขาในการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ สอดแทรกความรู้และการปฏิบัติจริงในห้องเรียน กิจกรรมโฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึก เช่น ความรู้สึกที่ได้ทำความดี สร้างความตระหนักและจิตสำนึกความมีวินัยแก่นักเรียน กิจกรรมการบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียน เช้าและบ่าย ได้แก่ การทำสมาธิ จิตศึกษา และการเดินสมาธิ คงนำ ค้นหาบุคลากรแนวร่วม หรือแกนนำ วางแผนพัฒนา โดยการสร้างศรัทธา สร้างความเข้าใจในการนำ และเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติ มีกิจกรรมฝึกปฏิบัติการเดินแถวอย่างมีวินัยและถูกต้อง คงธรรม กิจกรรมค่ายปฏิบัติธรรม กิจกรรมค่ายนักเรียนแกนนำคุณธรรมและทายกน้อย กิจกรรมผู้บริหารและครูเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน คงไว้ กิจกรรมสร้างความตระหนักให้บุคลากรครู ผู้บริหารและนักเรียน ให้เห็นคุณค่า ความสำคัญในการพัฒนาคุณธรรม และวินัยในการปฏิบัติตนจนเป็นนิสัย และเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการยกย่องชมเชยนักเรียน และให้รางวัลห้องเรียนเดินตรงคงวินัย แก่ห้องเรียนที่เดินแถวอย่างมีวินัยในตนเอง และสามารถเป็นแบบอย่างแก่ผู้อื่นได้ คงใช้ นำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างรู้คุณค่า บ้านและชุมชนได้สมาชิกที่ดี มีจิตอาสา และสามารถปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในเรื่องของวินัยในการเข้าแถว การเดินขึ้นลงบันได การเดินและการเข้ารับบริการในสถานที่ส่วนรวม เช่น วัดและโรงพยาบาลเป็นต้น วัดได้ศาสนทายาทและชาวพุทธที่ดี ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานโครงการเดินตรงคงวินัย ปรากฏผลสำเร็จของการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีพฤติกรรมการเดินแถวอย่างมีวินัย และถูกต้องตามข้อตกลงของโรงเรียนตามเป้าหมาย สอง นักเรียนสามารถเดินแถวอย่างมีวินัย สามารถร่วมรับผิดชอบ และมีวินัยในการเดินแถวระดับห้องเรียน และเป็นแบบอย่างให้แก่ห้องเรียนอื่นได้ สาม นักเรียนมีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่น และส่วนรวม ทำให้บรรยากาศในโรงเรียนน่าอยู่น่าเรียนมากขึ้น ผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์ สอดคล้องกับเป้าหมาย พัฒนาการเดินแถวของนักเรียน ตามข้อตกลงของโรงเรียนดังนี้ พฤติกรรมเป้าหมายก่อนการใช้นวัตกรรมพัฒนา พฤติกรรมเป้าหมายหลังการใช้นวัตกรรมพัฒนา หลักธรรมที่เกิดจากโครงการ ได้แก่ หลักธรรมอิทธิบาทสี่ และหลักไตรสิกขา นักเรียนโรงเรียนวัดด่านช้างทุกคน ได้รับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม โดยการสร้างเสริมและปลูกฝัง ความตระหนักรู้ในหน้าที่ และการปฏิบัติกิจกรรมทุกกิจกรรม ให้ประสบความสำเร็จด้วยหลักคุณธรรมอิทธิบาทสี่ และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการเดินแถวอย่างมีวินัยของนักเรียน สอดคล้องกับหลักธรรมไตรสิกขา ประโยชน์และการเผยแพร่นวัตกรรม หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ เห็นคุณค่าของวินัย และสามารถเดินแถวได้อย่างถูกต้อง มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น สามารถปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นได้ และได้รับการยกย่องชมเชย สอง บุคลากรมีความรู้ และตระหนักรู้ในหน้าที่ ส่งเสริมผู้เรียนและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและชุมชนได้ สาม โรงเรียนได้ส่งเสริมยกย่องเชิดชูผู้ทำดี เป็นประจำจากกิจกรรมนี้ เพื่อให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม สี่ สภาพแวดล้อมของโรงเรียนน่าอยู่น่าเรียน เป็นที่ชื่นชมของผู้ปกครอง ได้รับความร่วมมือ และได้รับความเชื่อมั่นไว้ใจ ชุมชนและหน่วยงานต่างๆ รวมถึงโรงเรียนเครือข่ายที่มาเยือน เพราะกิจวัตรของนักเรียนช่วยกันปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัย คงอยู่จนเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน และนักเรียนนำไปปฏิบัติที่บ้าน ส่งผลต่อวินัยของผู้ปกครอง และชุมชน ในการเข้าแถวเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญต่างๆในชุมชน แนวทางการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม โรงเรียนวัดด่านช้าง ต่อยอดนวัตกรรม โดยนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ เจ็ดสิบ นำเสนอโครงการเดินตรงคงวินัย เพื่อส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนได้แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ตามความถนัด ความสนใจ และสามารถพัฒนาต่อยอดสู่ความเป็นเลิศ และเพื่อพัฒนาต่อยอดนวัตกรรมทางการศึกษา ผลการแข่งขัน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม ความต่อเนื่องของโครงการ ประยุกต์แนวการดำเนินงานไปใช้ในการแก้ปัญหาพฤติกรรมอื่นๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน โดยการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้คิด จัดทำโครงการอื่นๆ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของนักเรียนด้วยตนเอง โดยมีครูเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำในลักษณะโครงงานคุณธรรมห้องเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังขยายผลสู่การปฏิบัติเข้าแถวของชุมชน อาทิ การเข้าแถวในการรับบริการ การเผาศพที่วัดเป็นต้น จากผลการดำเนินงาน นวัตกรรม โครงการเดินตรงคงวินัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นนวัตกรรมที่ประสบผลสำเร็จ บรรลุตามเป้าหมาย ทางโรงเรียนวัดด่านช้าง ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มาจนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้ขยายผลไปยังโรงเรียนเครือข่ายอื่นๆอีกด้วย ผลการพัฒนานวัตกรรม โครงการเดินตรงคงวินัย จึงเป็นนวัตกรรมที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างของการพัฒนาและเผยแพร่ต่อไป